สวัสดีครับ อยู่กับช่องรถดั้มอีสานใต้ครับ คลิปนี้พามาชม ทีมงาน ว.วุฒิพงษ์ครับ เดี๋ยวพาไปชม งานลอกนาครับ ทีมงาน ว.วุฒิพงษ์นี่ทางขึ้นนี่ค่อนข้างชันนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูบ่อดินกันครับ นี่ครับ ก็มาชมกันต่อครับนี่งานลอกนา ทีมงาน ว.วุฒิพงษ์ครับ นี่แป๊บเดียวครับเต็มแล้วนี่ ทางออกนี่ หนืดๆเลยครับ นี่ก็เฮียโจ้นี่ก็เอาลูกรังครับนี่มาทำทางเลยครับ พี่ร็อกมาแล้วครับพี่ร็อก เดี๋ยวพาขึ้นพี่ร็อกไปดูที่เทกันครับ มาแล้วครับพี่ร็อกครับพี่ร็อก มากับฝุ่นครับ โห้ยตะลุมครับ ก็ให้ดูมุมนี้ครับแหมอยู่ใต้ลมครับ ฝุ่นมานี่เต็มๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้กับช่องรถดั้มอีสานใต้ครับ ตอนนี้ก็ทางช่องนี้ ได้ทำเพจแล้วครับเพจใน Facebook ครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามให้กับช่องรถดั้มอีสานใต้ครับเป็นชื่อเพจครับชื่อเพจนี้ชื่อในช่องเลยครับ รถดั้มอีสานใต้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง รถดั้มอีสานใต้ครับ แล้วก็เพจ รถดั้มอีสานใต้ครับ มา นี่ก็ มางานลอกนาครับ ทีมงานว.วุฒิพงษ์ครับนี่ คันนี้นี่ มาดูเจ้าแคทครับ นี่ พากันเล่น ทายาครับนี่ อาจารย์เฮงนี่ลอกนาได้สวยครับ พื้นที่ ฝีมือนี่จัดจ้านครับ เจ้าสหพงษ์มาแล้วครับ ก็หาก ท่านใดนี่ต้องการ ลอกนาครับ ต้องการลอกนาขุดสระถมที่ ปรับเคลียร์พื้นที่นี่ก็ ติดต่อเฮียโจ้ได้ครับนี่ เจ้าสหพงษ์มาแล้วครับ ฝุ่นนี่ สุดจริงๆครับฝุ่นนี่ ก็ สติกเกอร์ช่องก็ทำมาแล้วครับท่านใดต้องการ หรืออยากได้สติกเกอร์ทางช่องครับ ก็ มาขอกับเฮียโจ้ครับ มาขอกับเฮียโจ้ได้เลย นี่ เป็นงานเที่ยวครับ เป็นงานเที่ยวทีมงานครับ ก็แค่นี้ก็ติดสติกเกอร์แล้วครับสติกเกอร์ว.วุฒิพงษ์ บาท บาท ค่อยมาข้างในเลย นี่ ทีมงานนี่ใส่เยอะครับ ดี ดีครับ ฝุ่นไปทางนั้นครับ งานนี้นี่ต้องเป่ากลองทุกวันครับ โอ้โห แหม อันตรายครับ ขับอย่างนี้นี่อันตรายครับเนี่ย
ដីត្រាំលុបមកគ្រូ
បាទ គ្រូថៅកែ ថៅកែយកមកឲ្យធ្វើផ្លូវ
ផងរបស់ត្រោះហ៎
បាទ យកគ្រូមកឲ្យនៅតែផង
បើយ៉ាងមានតិចដាក់នោះ
បាទ រថថៃក៏មានធ្វើផ្លូវទី
រថថៃមានទេ ក្រៀតបានលុបស្មើស្មើទៅក៏បាត់
បាទ
តែគេជីអាត្រៀមអានេះ យកអាត្រេម ត្រេម ត្រេមើលម៉ត់មើលសិន
អានេះបើមកត្រេនេះជីកត្រាតនេះយក
ទេ ថាឲ្យយុទ្ធទៅដល់នោះ ហើយថាជីយកម៉ត់មកឆុង មកឆុងនេះសិន
អូ
នោះទៅដល់ភ្លឺនោះ ភ្លឺនោះ
ភ្លឺនោះលើយ
នោះហើយ ភ្លឺនោះ គឺមួយនោះ
គេយកដីច្រើន ដីល្អល្អផងគេយកនោះហើយ បាទ
យកហើយនោះ មាននេះនៅសាងច្រើនទៅ ចាក់ជានឹងម៉ត់
បាទ
តែមកជីអានេះទីនេះ នេះ នេះទៅគេឲ្យជី
អូ ជីខាងនេះផង
នោះ តែមានបនលុបដី
ជីកជីកទៅនេះក៏មានមករឿយៗ គីឃើញ ទៅខាងនោះគីឃើញនេះគីក៏សាំងទៀត
តែច្រើនច្រើនទៅសាំង
បាទ
មកពូនេះទីពូតែដកតិចដកតិចណា
ណាហេ ដកតិចហើយថ្លៃទៀតមិនចង់បាន
តែណាតែយើងទៅទីទេ
បាទ
ទីដីតូចតូចមិនចង់បាន
បាទ
ទិញក្លុកដូចគេ បើខ្លះដកតាំងក្រោយលេលេ
ណា ก็ให้ดูมุมนี้ครับ ไปกลางแดดไม่ได้ครับ ร้อนครับ ใส่เยอะครับใส่เยอะ ใส่เยอะอย่างนี้นี่ชาวบ้านชอบครับ เฒ่าแก่บอก งานต้องคุณภาพอ่ะ วันนี้ก็เฒ่าแก่นี่ ลุยเองครับขับเองเลย เฒ่าแก่เดินล่องไม้ครับ โอ้ ทางนั้นนี่ต้องให้แมคโครไป ทำทางซะแล้วครับ วิ่งอย่างนี้นี่ มีสิทธิ์จมครับตรงนี้นี่ มาชมเจ้าแคนเตอร์กันต่อครับ แคปนี่บุ้งกีใหญ่นี่แป๊บเดียวครับ 3-4 ตักนี่ก็เต็มแล้ว อาจารย์ฮีงก็ลอกนาได้สวยครับฝีมือ แป๊บเดียวครับเต็มแล้ว มาชมเจ้าสระพงต่อครับ มานี่มาพร้อมกันเลยครับ ก็ฝากอีกครั้งครับสำหรับ ท่านที่กำลังรับชมครับ ทางนี้ก็ทางช่องก็ทำเพจครับใน Facebook ชื่อช่อง ชื่อก็ตามช่องครับรถดั้มอีสานใต้ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ทางเพจด้วยครับ เพจรถดั้มอีสานใต้ ก็ แล้วก็ช่องครับ ช่องรถดั้มอีสานใต้นี่ ก็ฝากไว้ด้วยครับ น้องเขียวก็มาครับ วันนี้เท่าแก่ ขับเองครับ พี่ร็อกก็มาครับ หน้าดินนี่ สวยๆเลยครับ หน้าดินนี่ดินทรายครับดินร่วนบนทรายนี่ สวยๆครับนี่ ทางนี้ก็ค่อนข้างหนืดครับหนืดๆเลย ก็ฝากครับสำหรับ ท่านใดนี่ต้องการ ลอกนาครับลอกนาขุดสระ ถมที่ ปรับเคลียร์พื้นที่ครับ ก็โทรมา พูดคุยโทรมาสอบถามกับ เท่าแก่ครับเฮียโจ้ครับโทรมา ปรึกษาโทรมาบอกรายละเอียดให้เท่าแก่ทราบนี่ ท่านอยากได้ แบบไหนต้องการยังไง เท่าแก่นี่จัดให้ครับ จัดให้ตามคำขอครับ ให้ท่านบอกนี่เรา จัด ได้ทุกอย่างครับ วันนี้รถวิ่ง4คันครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เพจใหม่ของ ช่องครับ มีใน Facebook แล้วครับ จัดตามคำเรียกร้องครับ มาดูพี่ร็อกกันบ้างครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม